คำนึงนะกับการซื้อคอนโดคอนโดเนี่ยก็คือเรื่องการเดินทาง
การเดินทาง
อ่ามันต้องไปไหนมาไหนง่ายครับผมอ่า
อืมแล้วรู้หรือเปล่าที่นี่เขาเดินทางได้สามสามทางเลยนะ
ดีมากครับดีมาก
อันนี้แบบคือมาจากทางไหนสามสามสามเส้นทางนะคะ มาเจอกันที่นี่ได้ที่ ดี เอส เก็บได้ด้วย
อ่าเมื่อกี้นั่งรถมาก็รถรถไม่ค่อยติดนะครับผมก็มาแป๊บเดียวแล้วก็ถึงอ่า
เออ แป๊บเดียวเท่านั้นเองนะคะ
ครับ
แล้วก็เดี๋ยววันนี้ค่ะ อยากให้วันนี้ได้ต้อนรับสำหรับแฟนคลับด้วย
ครับ
แฟนคลับใช่ไหม
ใช่ครับ
มีบัตรใบขับขี่หรือยัง แฟนคลับไง โอ้
โอ้ มุก
อ่ะแล้วก็รวมถึงครอบครัว The Escape ด้วยนะคะ อยากให้หมากได้ฝากผลงานตอนนี้เอ่อผลงานของเราเป็นยังไงบ้าง
ตอนนี้นะฮะใกล้เข้ามาแล้วครับสี่บวกหนึ่งคอนเสิร์ตนะครับก็มีบัตรกันหรือยังก็ไม่รู้นะฮะ
มีบัตรหรือยังคะ มีบัตรหรือยัง
นะ
มีเผื่อเขาไหมอ่ะ
<laughs> คอนเสิร์ตครับสี่บวกหนึ่งครับผมแล้วก็มีละครเรื่องเนื้อเมฆครับผมแล้วก็ปัญญาชนก้นครัวครับ
อืมติดตามผลงานกันได้แล้วกันนะคะสำหรับหนุ่มหมากปริญด้วยนั่นเองนะคะ
ครับ
แล้วก็ในช่วงเวลานี้นะคะ ยังคงมีอีกหนึ่งหนุ่มค่ะหนึ่งหนุ่มคนสำคัญของเราในวันนี้ด้วยนั่นเองนะคะดิฉันต้องขอเรียนเชิญนะคะ ผู้บริหารของเรานะคะ กับผู้บริหารจาก ดี เอส เก็บนะคะ ขอเสียงปรบมือต้อนรับคุณพรนฤทธิ์นะคะ ขอเสียงปรบมือดังๆหน่อยนะ
สวัสดีครับ
ให้คุณพรนฤทธิ์ได้ได้กล่าวอะไรกับครอบครัวของเราสักนิดนึงแล้วกันกับแขกผู้มีเกียรติของเราด้วยนั่นเองค่ะ
คือ เพิ่งเห็นในหนังมาเห็นตัวจริงก็โคตรหล่อเลย นี่นี่แฟนคลับใช่ไหมครับ
นี่ทำถูกต้องทำถูกต้องแล้ว
ก็อันแรกต้องขอบคุณน้องหมากที่อุตส่าห์มานะครับ ถ้าว่าคิวเยอะต้องไปมีคอนเสิร์ตใช่ไหมวันที่
ที่สี่ครับวันที่สี่ครับผมสี่กุมภานี้ครับเมื่อกี้บอกบอกไปแล้วครับ
ซื้อบัตรแล้วใช่ไหม โอ้โหได้
มีบัตรเผื่อเจ้านายพี่ไหมคะ
นะครับขอบคุณน้องหมากแล้วก็ขอบคุณแฟนคลับแล้วก็ลูกค้า Escape ทุกท่านนะครับ จริงวันนี้ก็ตุยตุยมีฝนฝนมาคงยังไม่ตกนะครับยังไม่ตก ก็ขอบคุณที่อุตส่าห์มาดูไอเดียในการแต่งห้องนะครับ หลายคนก็เข้าใจว่าคงจิกไอเดียหลายๆอย่างจากน้องๆเด็กๆไปนะครับเอาไปแต่งห้องตัวเอง อันนี้คือทำได้จริงนะครับเพราะว่าเป็นห้องเหมือนกับห้องของตัวเอง บางห้องผมขึ้นไปก็อมบอกตามตรง จำไม่ได้ครับเพราะรกมากนะครับรกมากแล้วก็ ทรัพย์สินเก่าที่ย้ายมาจากอพาร์ตเมนต์ขนมาหมดเลยแน่นเอียด นะครับคราวนี้เราก็ลองพยายามไอเดียแต่งนะครับหลายอย่างนี่อาจจะสวยแต่อาจจะอยู่ลำบากก็ต้องไปปรับอีกนิดนึงนะครับแต่หวังว่าคงถูกใจนะครับ สุดท้ายก็ยินดีนะครับที่ทุกคนมาในวันนี้แล้วก็อ้อ เราเรา